สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมเกี่ยวกับ Free Fire คุ้มเติมถูกแต่ได้เพชรเยอะๆร้านนี้เลยครับร้าน Melo Top Up ครับเกี่ยวกับการเติมเกม Free Fire แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมายครับเพียงส่ง UID ก็สามารถเติมได้แบบง่ายๆเลยนะครับใครที่สนใจนะครับคลิกลิงก์แฟนเพจใต้คลิปนี้หรือใครสะดวกทางไลน์ครับก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลย @melotopup นะครับอย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับร้านเขานะครับเติมไวเติมถูกปลอดภัย 100% ต้อง Melo Top Up นะครับผมไม่มีการโกงการเกรียนแน่นอนนะครับผมสบายใจได้ครับ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ผมนะฮะอุ้มเมอร์นะครับซึ่งคลิปในวันนี้ก็จะเป็นการเล่นปืนที่กากที่สุดในเกมนะครับในเกม Free Fire EP ที่ 2 แล้วนะครับไต่แรงโดยใช้ปืนที่กากที่สุดนั่นเองครับผมมาดูซิว่าจะร่วงหรือจะรอดนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะใครที่เข้ามาใหม่นะครับขอคนละ1ไลค์1ติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่กดแล้วก็ขอบคุณเยอะๆไปเลยนะฮะคิมิเนโตะ คิมิเนโตะโรกัสสิงกังอ่ะครับไปลุยกันเลยครับผมตินโนตินโนตินยูรูซูรู มาฮะทุกคนครับมาต่อการสำหรับปืนกาก EP ที่ 2 ของเราครับซึ่งในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่นปืนกากใน EP ที่ 2 นะเมืองที่ผมจะโดดเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของต้นน้ำนะครับเมืองไทยนะฮะไนจีเรียอินโดนีเซียมาเลเซียแล้วก็บรูไนนะครับผมมาทุกประเทศอะตอนนี้เอาจริงมาปืนกากผมที่คาดไว้นะครับก็จะเป็นปืนที่แบบว่าคนที่แบบว่าไม่ค่อยหยิบกันอ่ะทุกคนหรือว่ามันเป็นปืนที่แบบว่าเขาไม่นิยมเล่นกันนะครับผมแบบว่าเฮ้ยในแมป50 คนแต่หยิบกันประมาณแค่ 2-3 คนเองนะเนี่ยก็จะเป็นปืนกากของเรานั่นเองนะครับผม ไปฮะซึ่งผมเล็งเป้าไว้เกมนี้นะครับอ้าววูดพอกเกอร์ไม่กากนะทุกคนนะคนเล่นเยอะอยู่นะเนี่ยชิบหายละ มา เดี๋ยวฟาร์มก่อนนะครับอ่ะพีเดสมาก็ได้ปะก็ถือว่าปืนกากอยู่มาทิ้งไปก่อนคือตอนนี้เนี่ยผมตั้งเป้าไว้ว่าจะเจอปืน Kingfish นะครับผม Kingfish ก็เป็นปืนที่ค่อนข้างจะกากนะ อ๋อ ภาพความจำไม่อาจจะลบมันไป เฮ้ย70 แต้ม มาทุกคนเอาใหม่ครับความพยายามอยู่ที่ไหนความล้มเหลวอยู่ที่นั่นแต่ต้องใช้ความล้มเหลวนั้นเป็นความพยายามจนเราสำเร็จครับทุกคนครับลุย มันมาถึงเกมที่2ของเราแล้วสีแน่ทุกคนมารอบนี้ผมจะลงเมืองต้นเครื่องเลยผมไม่ไหวแล้วเว้ย อันนี้นะครับผมเขาหิมะตกเฮ้ยเขตหิมะตกนะครับไม่ใช่เขาอ่านไงว่าเขาเนี่ยมาผมจะเล่นเมืองนี้แล้วกันขอให้คนโดดเยอะๆเป็นร้อยเป็นพันคนเลยมาเจอกันแน่นอนครับผมไม่ตายแน่นอนเมื่อกี้ลดไป70 แต้มจุกจุก จุกจัดผมบอกเลย มันจะมีสักกี่คนวะที่เก็บแต้มนะครับเพื่อมาทำคลิปแบบนี้ มันจะมีไหม มันจะมีไหมมีปืนหรือเปล่าตอนนี้ผมอยากได้ปืนอะปืนไม่มีเฮ้ยปืนขอดนะปืนขอดได้อยู่นะปืนขอดผมได้นะน้อง เอาปะล่ะ โอ้ย ยิงไม่ทันนี่อันนี้ปืนอะไรบ้างอะทุกคน คิงฟีดนะครับผมอะเอาปืนพกแล้วกันปืนนี้เป็นปืนหน้าใหม่นะครับคนไม่ค่อยเล่นกัน เปิดไปอย่างนี้โป ไปไหนละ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  อุ้ยไปไวจังวะ อุ้ย มันหลายตัวนี่ว่ะ ผมว่าอยู่มันไม่ใช่ตัวเดียว เข้าไปอีกแล้ว มาดิ อุ้ยเจ็บนะน่ะ ปืนนี้เลยแล้วครับ ปืนพกของเรา อุ้ยหายอุ้ยหาย อุ้ย หายไปไหนวะชิบหายแล้วล่ะสิ หรือว่ากดออกเกมเลยวะอาจจะเป็นไม่ได้นะไม่กดออกเกมหรอกเมื่อกี้ได้ยินเสียงอยู่นะครับน่าอยู่แถวนี้แหละน่าจะเป็นปืนคิงฟิตนะครับในวันนี้ของเรานะปืนที่กากที่สุดใน EP 2ของเราเลยครับผมมาพร้อมลุยต่อเลยเปล่าทุกคนลุยกันต่อเลยนะครับผมมีร่องรอยการเปิดกล่องอยู่นะอ๋อดีดไปแล้วนี่ไงมันมีตรงดีดอยู่นะครับผมก็ว่าอยู่อ๋อแสดงว่าเป็นเมืองประจำช่ำเล่นเก่งเล่นเป็นนะครับผมคนนี้ไม่ธรรมดา ดีดไปตรงไหนเอ่ยโอ้เจอแล้ว อู้ไม่ก็ โอ้เขาเห็นผมป่าวะไม่เห็นนะ ไม่ <laughs> เห็นว่ะเขาไม่เห็นผมผมก็ไม่เคยดีดเหมือนกันตรงนี้เนี่ยครั้งแรกเลยครับดี อุ้ยอุ้ยไม่เห็นไม่เห็นปะล่ะไม่เห็นปะล่ะไม่เห็นปะล่ะเกือบตายแล้วปะล่ะอูเมอร์ เป็นไงล่ะไม่เห็นเป็นไงล่ะเกือบตายแล้วไม่ล่ะ ไปทิ้งปืนครับผมด้านหน้าเหมือนจะมีตัวอีกนะว่ามีศพเนี่ยฮะยิงกันด้านในเลยเหรอเพื่อนอันนี้มันในวัดนะเนี่ยอยู่ด้านบนครับได้ยินเสียงละแต่ดูปืนผมก่อนปืนอะไร ดูปืนผมก่อน นี่มันปืนอะไรเนี่ยคิงฟิตนะครับพระราชาปลานะพระราชาปลานะน้องมีการชักปืนด้วยนะครับเมื่อกี้นะ มันเข้ายังไงวะผมอยากรู้ว่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมหาวิธีเข้าก่อนนะครับผม มันต้องมีวิธีขึ้นดิตรงนี้นะตรงหลังคาผมจำได้ผมเคยขึ้นอยู่ถ้าจะไปแบบลอยตรงๆไม่น่าจะไหวนะอาจจะตุยได้นะครับทุกคน เนี่ยลอยตรงๆตุยแน่นอนเขาอยู่ด้านบนอ่ะผมได้ยินเสียงอ่ะ บนหัวสูงๆเลยนะครับผมมาแลกวอลก่อนแล้วกันนะครับผม อุ้ยหน้าผมนี่ว่ะ โดนหัวไปดิ โดนหัวไปดิ มาดิ มาดิ อู้เจอตัวเป็นซะด้วยครับผมโดนหัวเป๊ะเลยเมื่อกี้นี่ ตกใจหมดไอเราก็นึกว่าอยู่ด้านบนอยู่ด้านล่างนี่ว่ะ โดนหลอกเลยครับผมอุ้มเมอร์ฮะหมายถึงว่าผมหลอกทุกคนนี่แหละ ไม่ใช่ทุกคนหลอกผม <laughs> ตกใจหมดเลยอะมาโผล่ตรงนี้เฉยได้ไงวะ เล่นแบบนี้ก็ใจหายวืบนะรู้สึกว่าคิงฟีดเข้าหัวง่ายนะทุกคนนะแต่อย่างว่านะครับผมพอไปเล่นแบบปืนวัดไกลกับปืนอื่นแล้วมันแบบสู้ไม่ไหวจริงๆอะเนาะปืนอื่นมันยิงแรงกว่านี้นะครับผมปืนนี้มันก็เลยแบบว่าเป็นแบบปืนเบาๆไปเลยคนเลยแบบไม่นิยมหยิบกันนะแต่น้องๆในช่องผมก็บอกว่าพี่ครับปืนคิงฟิตไม่ใช่ปืนกากนะแต่ก็ถือว่าเป็นปืนที่แบบว่าคนไม่ค่อยเล่นกันแล้วกันนะครับผมหมายถึงว่า map หนึ่งสมมติมีทั้งหมด50คนใช่ป่ะทุกคนคนจะเล่นกันหยิบกันประมาณ 2-3 คนนะครับผมประมาณนี้นะฮะ เราก็ลุยกันต่อดีกว่านะครับผมอยากได้คิงฟิตอีกกระบอกหนึ่งนะลั่นหัวง่ายมากเลยอะโป๊ะป้าโป๊ะป้ามากนะครับผมผมบอกเลยคนดูผมใน Free Fire ตอนนี้คือแบบอึ้งจัดอะค้างอยู่หนึ่งคนดูนานๆเลยเนี่ยกำลังงงอยู่อะ อุ้มเมื่อมันทำอะไรของมันวะเนี่ย มาเล่นไม่ใช้ปืนอื่นเหรอประมาณนี้นะฮะน่าจะสงสัย วิบอลลูนลงด้านหลังเก็บของก่อนละกันก่อนไปนะครับเราก็ต้องเก็บของกันก่อนนะ เชบ ดีจริงมีแค่เหรียญไอ้วัวไม่มีเลยนี่ ไอ้วัวหายนะครับทุกคนถ้าผมได้ Kingfish 2กระบอกนะผมคิดว่าน่าจะไหวนะครับน่าจะเป็น40นัดเพราะว่าปืน Kingfish เนี่ยเป็นปืนที่แบบว่าลั่นรัวมากๆนะครับ20นัดก็คือลั่นปูไปเลยนะมันก็เลยอาจจะเล่นยากนิดนึงนะครับผมแต่ถ้าได้อีกกระบอกหนึ่งนี่คือไหวนะครับ Kingfish แต่ก่อนมัน20นัดนะเดี๋ยวนี้เป็น22นัดแล้วนะครับเขา buff มาเนาะลืมนี่ฮะดูได้22นัดนะเห็นปะแถวนี้แหละคนเยอะนะครับแถวเขตทหารเนี่ยใช่เลยนะครับเมืองที่แบบว่าเราสมาคมจับใบดำใบแดงมาอยู่ตรงนี้กันหมดเลยนะไม่ใช่จับใบดำใบแดงเดี๋ยวเขามาไฟกันไว้ตรงนี้ไว้ทุกคนอุ้ย airdrop มีตัวอ๋อไม่ใช่อันนี้มันรถนี่ว่ะ ใครขี่รถมาจอดอะไรนี่วะเนี่ยร้ายนะเราเนี่ย red zone ลงตรงนี้ด้วยครับน่าจะมีตัว อุ้ยชัดเจนปะล่ะ ชัดเจนปะล่ะทุกคน มาดิชัดเจนปะล่ะแตกไปดิ งงไปดิ Kingfish นิ่มๆไปเลยครับผมอุ้ยทำไมเรามันโหดจังวะผมว่าไม่ใช่แล้วว่ะ เดี๋ยวเขาว่าผมโปเนี่ยล็อกหัวแบบเนี้ยน่ะโดนรายงานเอามั้งเนี่ย3 คิวจำๆเลยครับทุกคนครับด้านล่างเห็นปะ เห็นปะ ไม่กลัว red zone เหรอเอามันไม่มี red zone นี่หว่าตรงนั้นน่ะ ผมมีระเบิดนะ เอาระเบิดก่อนแล้วกัน โอ้โห ปืนอะไรวะน่ะเอาเรื่องนะเราอ่ะ อ้าว โดนกดนะครับเมื่อกี้โดนกดดันครับผมตั้งระเบิดมาตรงนี้ใส่ไปตรงนู้นปุ๊บนะฮะไม่รู้ว่าจะไปทางไหนนะครับกลับตัวก็ไม่ได้นะครับเพลงนี้ขึ้นมาในหัวเลยกลับตัวก็ไม่ได้ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึงตรงนี้ไม่มี Kingfish สักกระบอกเลยนะครับผม กระบอกเดียวก็ไหวเนี่ยทำให้เล่นไปนะครับรอลืมไปครับว่าคนนี้ใครเล่นครับผมพี่เมอร์โนหนึ่งนะฮะเล่นอยู่ ธรรมดาธรรมดาก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจแล้วกันนะครับที่เข้ามากดไลค์กดติดตามให้ผมนะฮะทุกคนมากๆนะครับผมเยอะๆไปเลยนะทุกการติดตามนะครับหรือว่าอะไรก็ตามนะที่แบบมากดให้ผมอ่ะ น่ารักมากๆนะครับแต่ละคนนะ สุดจริงประหลัดบอกเลยอ่ะสุดจัดนะครับผม แต้มแต้มแนมแนมไปเลยเดี๋ยวผมมาดู Kingfish ในตู้ก่อนนะครับว่า Kingfish เนี่ยมันแลกได้หรือเปล่านะครับสำหรับ Kingfish นะ fish ไม่มีแลกนะครับมีแต่โดน อ๋อโดนแต่ก่อนมันแลกไม่จำกัดเดี๋ยวนี้มันจำกัดแล้วนี่หว่าโดนในตู้แบบกระโดดลงมาแบบนี้แต่ก่อนมันไม่จำกัดนะครับผม มันจะมีอยู่นะแต่นี้มันจำกัดแล้วนะ Kingfish ล่ากหัวง่ายมากอะทุกคนผมว่าเป็นปืนโกงไหมเนี่ย Kingfish เนี่ย ปืนแบบแทนปืนชาร์จได้ปะ มาดิ ลงมาดิ ลงมาดิ อุ้ย2ตัวเลยทุกคน ยิงปืนเม็ดเดียวได้นก2ตัว อุ้ยใส่กันแล้ววะ อุ้ย มาดิ อุ้ยเกือบตาย มาดิครับไหวเป้าอยู่ตรงรั้วหรอ เดี๋ยวเราดักคืนเลยครับผมทุกคน อุ้ยต้อง2ชั้นนะ มาวะ ระเบิดไป ไม่โดน อุ้ย อุ้ย ว่าจะลากว่ะทุกคนไม่ไหวฮะ ไม่ไหวจริงว่ะ เล่นยากจริงเล่นยากจริงเพราะแบบเราโดนแบบระยะประชิดอ่ะคือเราสู้ยากจริงๆครับเพราะว่าเราเนี่ยมันเป็นปืนไกลนะครับไม่ใช่ปืนชานะก็เลยสู้ยากนะครับแต่เกมนี้ก็ถือว่าบวกอีกครับบวกแค่11ครับผม ลบไป70แต้มต้นเกมไปเจอปืนกำลังหาคิงฟิตสรุปตุยโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครเข้ามาใหม่นะครับก็ฝากการกระทืบไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย